ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาแจกท่าทางปักธงนะครับวงน้องก็ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับน้องก็คือวันนี้นะครับวงน้องพี่ไปได้โค้ดท่าทางปักธงมานะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาแจกให้ทุกคนด้วยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะจะมาแจกให้คลิปนี้เลยนะครับเนาะจะเป็นโค้ดนะครับพี่จะขึ้นอยู่ให้ตามคลิปนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดฟรีๆหรือว่าท่าทางปักธงนะครับเนาะพี่ไม่ได้โม้เลยนะครับวงน้องก็คือเป็นท่าทางปักธงจริงๆนะครับเนาะที่แบบว่าเสียเพชรกันไปแสนๆเป็นล้านๆนะครับเนาะก็วันนี้นะครับวงน้องพี่ได้โค้ดมานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับวงน้องก็คือมาคืนความสุขให้ เอฟ ซี นะครับเนาะพี่จะมาแจกนะครับเนาะหนึ่งโค้ดนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดท่าทางปักธงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่จะมารีวิวให้ดูด้วยนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะในกล่องท่าทางปักธงนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดที่พี่จะแจกวันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกล่องนะครับเนาะหนึ่งโค้ดได้สิบเจ็ดกล่องนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ได้มาสามโค้ดนะครับวงน้องพี่เติมไปหนึ่งโค้ดนะครับเนาะแล้วก็พี่จะแจกสองโค้ดนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือคลิปนี้มีแจกแน่นอนนะครับเนาะส่วนการแจกคลิปนี้นะครับวงน้องก็จะเป็นตัวโค้ดจ้างๆนะครับเนาะขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตาใครดีนะครับเนาะก็ดูให้ดีๆนะครับเนาะใครเร็วใครได้ละกันนะครับวงน้องแล้วก็วันนี้พี่จะมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะส่วนโค้ดพี่จะไม่บอกนะครับเนาะขึ้นตรงไหนอะไรไงก็ดูกันดีๆแล้วกันนะครับวงน้องเออก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกล่องนะครับวงน้องที่แบบว่าพี่เติมมาแค่หนึ่งโค้ดเท่านั้นนะครับเนาะแล้วอีกสองโค้ดนะครับวงน้องพี่ไม่ได้เติมเลยนะครับเนาะก็คือพี่กล้าสาบานได้เลยนะครับวงน้องก็จับประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวมีบางคนนะครับมาบอกว่าเอาโค้ดไปเติมแล้วเอาโค้ดมาแจกอย่างงี้นี้นะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ไม่ได้เติมนะครับเนาะก็คือพี่เติมแค่โค้ดเดียวแต่โค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับวงน้องก็คือพี่จะแจกให้ เอฟ ซี นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าปักธงนะครับวงน้องก็มีถาวรด้วยนะครับเนาะหนึ่งโค้ดที่พี่จะแจกไปนะครับก็ได้สิบเจ็ดกล่องนะครับวงน้องก็มีได้ถาวรนะครับเนาะแล้วก็มีเป็นวันแบบนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้พี่ก็ได้เป็นวันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าได้ห้าวันได้เจ็ดวันบ้างนะครับเนาะได้สิบสี่วันหรือว่าได้สามสิบวันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าได้มาเท่านี้นะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใช้แอคสาวได้เยอะมากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องในส่วนของท่าปักธงนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องดูคลิปนี้ให้ดีๆนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้มีโค้ดฟรีแจกให้นะครับเนาะก็จะประมาณเรื่อยๆนะครับวงน้องแล้วก็ในนี้นะครับเนาะก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตาล่านะครับเนาะหรือว่าของเกลือนะครับเนาะก็มีด้วยนะครับวงน้องแล้วก็ของแรก็มีนะครับเนาะก็จะมีท่าทาง ของเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่าทางเอล็อกนะครับเนาะท่าทางปักธงนะครับแล้วก็จะมีท่าทางอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะอยู่ในกล่องนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าท่าทางปักธงนะครับเนาะมีโอกาสออกถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็แต่ละท่าทางนะครับเนาะมีโอกาสออกถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าดวงดีก็รับท่าปักธงแบบถาวรไปได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดนี้พี่ซื้อมาแพงมากๆนะครับเนาะเพราะว่าต้องได้ซื้อสามโค้ดนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าได้มาสิบเจ็ดกล่องนะครับวงน้องพี่ก็ลองเติมมาแบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะดูกันให้ดีๆแล้วกันนะครับในส่วนของกล่องตัวนี้นะครับเนาะพี่ก็แจกให้ฟรีๆนะครับเนาะในต้นคลิปแล้วกันนะครับวงน้องแล้วก็กิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมต่อไปมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็คือกิจกรรมต่อไปนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของแอนิเมชันตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นเครื่องบินแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าเบื่ออันเก่านะครับเนาะอยากได้อันใหม่นะครับวงน้องวันนี้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากๆนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องก็อีกวันสองวันนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมแปดทีการันตีได้แน่นอนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องว่าจะออกกล่องที่เท่าไหร่นะครับเนาะได้ skin รถมาแล้วนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็น skin รถตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะสามสิบเก้าเพชรครั้งนี้นะครับวงน้องได้หรือเปล่านะครับเนาะ ไม่ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะหกสิบเก้าเพชรครั้งนี้นะครับได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะครับวงน้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าเป็นแบบนี้ออกกล่องสุดท้ายแน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องเก้าสิบเก้าเพชรนะครับเนาะครั้งนี้ต้องได้แล้วนะครับวงน้องยังไม่ได้นะครับวงน้องก็คือได้ในส่วนตรงนี้มานะครับเนาะแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับเนาะครั้งนี้ต้องได้แล้วนะครับวงน้องโอ้โหยังไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเซิร์ฟนอกก็คือแบบนี้เลยนะครับเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับวงน้องก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับเนาะครั้งนี้เราได้แน่นอนนะครับวงน้องก็คือสองอันนี้นะครับเนาะจะได้อะไรนะครับโอ้โหก็ได้เป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดมาแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะเวลาดาวน์โหลดด้วยนะครับเนาะก็คือเราจะได้นะครับวงน้องในส่วนของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะหรือว่าได้เห็นเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอยู่นอกเครื่องบินเลยนะครับเนาะก็บินคู่กับเครื่องบินเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับเนาะก็เหมาไปเลยแล้วกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในส่วนของแอนิเมชันตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเวลาเพื่อนชวนเราไปเข้าตี้นะครับเนาะก็จะเป็นแอนิเมชันตัวนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เหมามาทั้งหมดแล้วนะครับเนาะงั้นเราไปดูทางด้านของอันนี้ดีกว่านะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดดีกว่านะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับวงน้องก็คือสำหรับสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะจะเท่แค่ไหนอะไรยังไงนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของท่าทางเปิดตัวนะครับวงน้องที่แบบว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเนาะที่พี่ได้มาเมื่อกี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่หาก่อนแป๊บนึงนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็ skin รถตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าได้มาเป็นของแถมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้ก็สวยมากๆนะครับเนาะมีเอฟเฟกต์ตรงหน้าด้วยนะครับวงน้องเป็นไฟเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็เราไปดูทางด้านของสเก็ตบอร์ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าสเก็ตบอร์ดจะเท่แค่ไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนคงอยากรู้แล้วนะครับเนาะว่าเวลาอยู่ใน map นะครับเนาะจะเป็นยังไงนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็โดดในโหมดทั่วไปแล้วกันนะครับเนาะเพื่อแบบว่า rank เราจะไม่ลบนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือเราเข้ามานะครับวงน้องก็สเก็ตบอร์ดของเรานะครับเนาะก็ได้ทำงานไปที่เรียบร้อยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสวยเลยนะครับเนาะบินคู่กับเครื่องบินแบบนี้เลยนะครับวงน้องเท่จัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่อยากให้ปรับเปลี่ยนนะครับวงน้องก็คือเวลานั่งเครื่องบินลงนะครับเนาะไม่เท่เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอยากให้ปรับเปลี่ยนตรงนี้มากที่สุดเลยนะครับเนาะมีคนคิดเหมือนพี่หรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องอยากให้ จี เอ็ม นะครับเนาะเปลี่ยนแบบอื่นบ้างนะครับที่แบบว่าไม่ให้นั่งลงนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นแอนิเมชันตัวใหม่นะครับเนาะหรือว่าเครื่องบินหรือว่าสเก็ตบอร์ดตัวใหม่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่ประมาณนึงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับถ้าใครมีเพชรก็สามารถเติมได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาวันพรุ่งนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมแปดทีการันตีได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เนี่ยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับวงน้องก็คือโค้ดพี่ก็แจกไปแล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่าได้ไปนะครับวงน้องกลับมาคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเนาะเพื่อให้คนอื่นนะครับวงน้องได้ดูด้วยละกันนะครับเนาะว่าได้จริงๆนะครับเนาะก็คือไม่ได้โกหกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องใครที่ได้ก็กลับมาคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับน้องก็สามารถขอมาได้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าขออะไรก็ได้นะครับเนาะที่แบบว่าให้มันเป็นไปได้นะครับวงน้องบางคนนะครับเนาะก็ขอที่แบบว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันไหนพี่แจกให้ไม่ได้นะครับเนาะก็คือพี่ก็แจกให้ไม่ได้จริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนอันไหนที่พี่แจกให้ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยละกันนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับวงน้องถ้าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับมีผลแน่นอนนะครับวงน้องก็คือกดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำการแจกเพชรให้ละกันนะครับเนาะถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจพี่แจกเพชรให้ส่วนตัวเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องใครที่แบบว่า เข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กด subscribe นะครับน้องๆก็ฝากกด subscribe ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้ไม่เด้งไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะใครที่แบบว่ากดติดตามแล้วนะครับเนาะก็คือฝากกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆที่พี่โพสลงไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย